รสจัดเผ็ดจัดขมจัดแยกน้ำ น้ำข้น แยกน้ำไม่แยกทาง เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เตรียมพร้อมค่ะ จ้า ฝากติดตามในเด้อ นี่เด้อ สรพรรณ ขั้นเทพต้มแซ่บ ฝากแชร์คลิปในเด้ออ้ายเด้อ ครับ เจอกันทุกวันอาทิตย์ ติดตามได้ครับ โอ้ย เนื้อเอ็นเจียว เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแซ่บขนาด ได้ข่อยมากขนาด สุดยอดเลยนะครับผม แยกน้ำไม่แยกทาง จ้า ฝากติดตามนี่เด้อ นี่เด้อ สรพรรณ ขั้นเทพต้มแซ่บ เพจ YouTube TikTok เจอกันทุกวันอาทิตย์ ฝากแชร์หลายๆ นี่เด้อจ้าเด้อ น้องหลานฝากแชร์นี่เด้อ กับกดหัวใจนำหลายๆ นำ ครับ อันนี้เผ็ดจัดขมจัดนะครับ เดี๋ยวไปดูเผ็ดจัดขมจัดกัน เอาน้ำสองก็ หนึ่ง สอง สาม ก็มี หนึ่ง สอง สาม น้ำข้น สอง หนึ่ง สอง สาม
มีเปียกปูนด้วยนะคะ
น้ำข้น สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขมจัด เอาบ่ทันได้ใส่ขมให้อยู่ ครับผม เอาเค็มจัดไปนำ ตามไปด้วยเค็มจัดนะครับพี่น้อง ใส่ไปขมจัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด โอ้ย แปดสอง โอ้ย สิบ่ขมย่างเด้าบ่เนาะบัด ครับ เด้าก็เด้าค่อยๆ ดอกเนาะ ชิมมา ชิมไปนะ ช้อน ช้อน ช้อนเนาะ
ครับ บ่ยัง บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอก คนนอกสายตา ไว้บ่ ครับ ตอนนี้ขมจัดนะครับผม เด้าค่อยๆ พี่น้อง คันถอนแล้วจังสิเด้าแฮงๆ บ่ทันเมาแล้ว ครับผม อันนี้อยู่ที่ อันนี้ 170 บาทค่ะ ครับ 170 บาท เอาให้ได้ 200 ไปเลยบ่เลย เดี๋ยวเอาครึ่งกิโล ซอยเลย ซอยน้องเลย โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ เอาให้ได้ครึ่ง จัดไปเลยว่าซั่น ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ทุกวันอาทิตย์นะครับ เจอกันที่นี่ เอาครึ่งกิโลไปเลย ครึ่งกิโลละ 225 คิดไป 220 220 จ้า คราวนี้ก็ตื่มเด้อบัดนี้ เอาใจง่ายขนาดผู้ค้าก็เอาแถมให้ไปอีก โอ้ยเนาะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ผมย่างเด้า เมาแล้วก็เด้าแห้งๆ ค่อยๆ โสดจ้า